เจ็ด วิธีหนีทาสอารมณ์ วิธีแรก identify your emotions เราจะต้องระบุได้ว่าอารมณ์ณเวลานั้นเนี่ยที่เรากำลังรู้สึกอยู่เนี่ยมันคืออารมณ์อะไร วิธีที่สองค่ะ take responsibility รับผิดชอบกับความรู้สึกนั้น เช่น ฉันกำลังเครียด ยอมรับไปเลยว่าเครียด และหาทางออกเลย วิธีที่สาม find your role model หาคนต้นแบบของคุณในเรื่องของอารมณ์ วิธีที่สี่ค่ะ learn to be open mind เราต้องเรียนรู้ที่เราจะเปิดใจ วิธีที่ห้าค่ะ embrace reality โอบกอดและยอมรับความเป็นจริง วิธีที่หกค่ะ pause and patient หยุดพักสักแป๊บ อดทนสักนิด เพื่อคิดและไปต่อ และข้อสุดท้ายค่ะ living in the present จงอยู่กับปัจจุบัน จงแคร์สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ คนที่อยู่กับเราตรงนี้